ชาติเหี้ยจริง ลำบากดิ โอ้เหรอ เออได้กินไหมน้ำมะพร้าว ได้กินตำรวจพาไปเลี้ยงที่โรงพักแก้ว10 บาท ไม่ต้องขึ้นดีกว่าอีก แต่ว่ามึงเจอคนใจดีเนี่ยกูเจอคนใจดำอ่ะ อ๋อ ทำไม เจอคนใจดำ เออ ทำไม พอดี มีปัญหา เหรอ เออ เป็นไงมีปัญหา พ่อกูนั่นตกมอเตอร์ไซค์ อ๋อ ทีนี้พ่อเจ็บไม่รู้ทำไงกูจะพาพ่อไปโรงพยาบาลไร่ขิง พอดีเดินเดินไปเจอคนแก่นั่งถอนหญ้าหน้าบ้านกูถามว่าลุงครับโรงพยาบาลไร่ขิงไปทางไหนนั่งเฉยไม่พูด เห็นว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ ถามหลายครั้งไม่พูดกูตีด้วยไม้ต้น ลุงนั้นหัวแตก จะไปตีคนแก่ทำไม ไม่กูวางแผนกูคิดว่าแกหัวแตกแล้ว เดี๋ยวแกจะได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วกูตามแกไปด้วยแกจะต้องไปโรงพยาบาลแน่ พ่อจะได้ไปหาหมอ ถึงไหมถึงโรงพยาบาลโรงพัก ไอ้ตาแก่นั้นก็ทนเจ็บกูจะไปแจ้งความก่อน มันพ่อกูยังติดอยู่เลยเนาะ ใจแข็งลุงนั้น ก็อย่าไปทำเรื่องแบบนั้น นั่นโอ้พ่อกูติดคุก ติดอยู่เลยยังติดอยู่เลยสงสัยน่าจะติดนานแหละ ออกมารอบนี้ก็คงจะใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ทำไมติดหัวโต ติดนานติดนาน โอ้ลำบาก เออนี่ลำบากจริงคนภาคกลางนี่โอ้เราไม่เคยมานะแปลกๆมาดูถูกหาว่ากูสติไม่ดีขึ้นด้วย ใครก็จะไปหาว่าพี่สติไม่ดีคนเด็กที่ปั๊มน้ำมัน กูต่อยเอาเมื่อกี้ ก็หาว่าพี่สติไม่ดีเหรอครับไปถึงจอดรถถามเลยเด็กปั๊มพี่เต็มป่ะพี่ หาว่ากูไม่เต็มมีเหี้ย กูชกให้เลย คนเราอย่าดูถูกกันดิ อย่าดูไปดอกก็โยกันด้วยความรักจ้ามากี้ คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแล่งรังเปือนอย่ามาแต่จะกูแม่เกิดกวดลัง แม่เกิดกวดลังตายก็ตายกวดลัง พ่อแม่กาบปลื้อได้ตายแล่งเรื่องเปือนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งมาเหมือนกวน อันนี้จะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ ใช่ได้ตีใส่ลังแลกเรื่องเปือนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแลกเรื่องเปือน คิดแล่ตายวันก่อน9 วันจบ15 วันกุนเต็มโบแลกเรื่องเปือนเป็นไปกัน นั่นครับนายดูนี่เจอว่า15 วันจะนั่นจบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัดห้ามไปวัดเจอไม่รอดกูห้ามชอบแม่เดินห้ามกัน7-8 คนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ตีทำไมเลยให้กับแม่กลางทุดตายกว่าแลกเรื่องเปือนไหว้ตาไหว้แม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเออเจ้งก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก็องตามพวกกันรายหนึ่งแล้วจังหวะ แม่ก็ตกก็กันจากลุงลูกก็อย่าเน้นวะ มันตายแก่เดือนไหนโตกับเรื่องเปือนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้ง8 ปีแล้วต่อตาย อยู่ปะนั้น ลูกตามพัวมาโบเปือนอ๋อไม่เกี่ยวตึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดู แม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่ไหนจิบจิบคนแล้วไม่รอยนึก ตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวว่าลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามานะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานใหญ่นี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้เก้ปรีบอยแล้วในลาดกาเซนั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย ภูมิใจจังไอ้ได้ลูกเก้ยมากๆก็ไม่เที่ยวกู ก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนก็ลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า เหลือไปนี่ ทีนี้ลูกกูกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนำจากกู ใช่เอาพวกเพื่อนมันดีความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้เก้ปอดโจกอักแต่ตรงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระทอมอะไรบุนู ไม่เกี่ยวเกยหาเลือดไปมึงอย่าลืมว่าพวกเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตันได้ตรัสศีลข้อ3ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นอะไรตามใจจากหน้าไม่เกี่ยวเอาจากนี้ให้รอดก่อน จากหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเพื่อน